สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้แม่พิมพ์กะ จะมีหยังก็จะเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ฝันดีนะนะก็เลยอยากเว้าสู่ฟัง บ่ได้อันลงคลิปหลายมื้อแล้ว ห่างหายไปโดนแล้ว ฝันดีวันฝันว่าอันพายุพัด พัดบ้านเนาะค่ะเนาะบ้านที่สิเป็นบ้านหลังเก่านี่ล่ะ บ้านหลังเก่าพอ มีพอกับแม่พิมพ์พอเราเสียแล้วล่ะเนาะ กับน้องไม่จังใดนี่ล่ะ ลมพัดแห้งแห้ง มองไปอันเป็นคลื่นดำคือจังที่เฮาเบิ่งในโทรทัศน์นั่นล่ะค่ะเบิ่งในอันเพิ่นนั่นล่ะ หมุนมากคือทอร์นาโดล่ะหมุนวุ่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 นมาดำ พอเลยว่าหมอบลงลูกหมอบลงพอวางสิเนาะ บ้านก็เป็นบ้านหลังเก่าสมัยเก่าห่อนะ มีนอกซ่านออกมา ก็เลยกอดเสา พิมพ์ก็เลยย่านแล้วมันเลยกอดเสาไว้กอดเสาบ้านไว้น้องก็หมอบไปน้ำกันพอว่าหมอบลงลูกหมอบลงมีสามคนสี่คนนี่แหละอยู่น้ำกันนี่แหละ พายุก็มาแห้งหลายหมุนวืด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 มาขึ้นกระดำ เทิงฝน บ้านก็เลยผ่านไปผ่านวืดผ่านหลังคาบ้านไป ก็เลยอัน คือสิแม่นเฮือนหักหักอันนอกซ่านนะหักลงหักลงเลยเนาะหักลง บ้านนี้ก็มองไปไม่พิมมองหลังพายุไปเนาะเป็นคลื่นดำผ่านไปผ่านไปบ้านผู้อื่นนะคะผ่านไปพุ่นละ บ้านก็เลยมองมาบ้านเจ้าของบ้านนี้ก็เลยอันมองไปทางหน้าบ้านนี้บ้านนี้เป็นทางนี่สิล่ะจ้ะทางน้ำน้ำซ้ำนี่เนาะน้ำเครื่องขาน้ำใสใส น้ำใสใสงามค่ะค่ะ แม่พิมพ์ว่าคิดในใจว่าเทิงย่านเนาะแต่ว่าเพิ่นผ่านไปแล้วพายุผ่านไปแล้วแม่พิมพ์อยากไปเล่นน้ำอยากไปลอยน้ำเด้ลงไปอาบ อาบ ไปอาบเครื่องสิล่ะก็เย็นชื่นใจหลายจ้ะเย็นแห้งน้ำน้ำพายุน้ำฝนพายุน่ะเย็นหลาย ก็ลงไปอาบนี่ละในฝันเนาะ ก็เลยว่าเอ้าฝันจังสีมันเป็นจังไดตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก็เลย มาเบิ่งตำราเนาะ มาเบิ่งตำรา เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าฝันว่าพายุพัดเฮือนพัดหยังนี่ จะดีค่ะจะเมิดเคราะห์ มีสิ่งดีๆเข้ามาแม่พิมพ์ฝันเทื่อที่สามแล้ว ตั้งแต่อันปีนี้เนาะปีนี้แม่พิมพ์ฝันเกี่ยวกับพายุเกี่ยวกับอิหยังลมนี่แหละจ้ะฝันสามเทื่อแล้วฝันสามครั้งแล้ว ก็เลยเบิ่งเลขเนาะค่ะเบิ่งเลขนี่แหละจ้ะ เบิ่งเลข ก็มีเลขนี่แหละค่ะ ให้พิมพ์จดให้เบิ่งแล้วเนาะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ถ้ามักมักนำแม่พิมพ์ก็ลองเบิ่ง มาก็ลองซื้อลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะแนวทางเด้อ มีหยังก็อยากแบ่งปันจ้ะอยากเล่าสู่ฟัง งวดที่สิบหก เลขออกวันพุธเนาะค่ะ ปีกายแม่พิมพ์จำได้ว่าแม่พิมพ์ก็ถือแปดห้าห้าแปดหลาย ก็ซื้อหกแปดหลายซื้อหกแปดหลาย แต่ว่าปีนี้ก็ที่ฝันนี่ก็เป็นจังซี่ล่ะจ้ะ ก็อยากเว้าสู่ฟัง ค่ะจังใดก็ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อค่ะเด้อช่องโพธิแม่พิมพ์ในอย่างมีโชค ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะทำงานโพธิก็ไปทำหน้าแม่พิมพ์ก็อยู่บ้านทำงานบ้าน ทั้งกวาดบ้านทั้งอีหยังทั้งเฮ็ดหลายอย่างก็บ่ค่อยได้มีเวลาลงให้เบิ่งดอกค่ะ ก็ห่างหายจักหน้อยจังใดก็อย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจโพธิก็แม่พิมพ์คือเก่าล่ะเด้อ อย่าลืมแต่ว่ามีอันเรื่องดีๆจะเว้าสู่ฟังหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็ เดี๋ยวอุบไปก่อน เพราะว่าไปยโสมาไปหา หลานเพิ่นเป็นผู้จัดการอยู่อันทุ่งมูอยู่ยโสล่ะค่ะแม่พิมพ์ไปไหว้อัน ปู่พญานาคองค์ใหญ่กับอัน หลวงปู่อยู่วัดภูมโนรมเนาะค่ะเนาะไปกะ เขาบ่ได้บอกก็เว้าแต่เขาบ่ได้ ก็ได้ไหว้เพิ่นอยู่ทางหน้านี่ล่ะจ้ะอันเพิ่นจะทำหนทางใหม่เนาะเพิ่นพัฒนาหลายทั้งช่วงนี้มันอิหยังแบบนี่เพิ่นก็เลยบ่เปิดจ้ะ กับความศรัทธาของเฮาอยากไปเนาะเพราะว่าแม่พิมพ์ก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นอยู่หั่นไปไปตลอดค่ะ ปีนึงก็ยังยังน้อยๆก็สามเทื่อไปไหว้เพิ่นเนาะไปขอพรไปทำบุญสร้างองค์ปู่ใหญ่อยู่หั่นละซอยเพิ่น หลวงปู่ใหญ่อยู่หั่นบ่ทันได้เสร็จเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ พอติดกับข้าแม่พิมพ์ขี่รถอ้อมไปอ้อมมาอ้อมซ้ายอ้อมขวาเขาบ่ได้จังได้เขาบ่ได้นั่นล่ะค่ะกลับมา ไปวันที่เจ็ดกลับมาคืนวันที่แปด คืนวันที่แปด ฝันตอนตอนแจ้งค่ะแสดงว่าเพิ่นได้ตัวแม่พิมพ์บ่เพิ่นนำมาบอกบ่ว่าอัน ก็มีแต่สิ่งดีๆเขามาเขามาละละมันก็จะมาบอกแม่พิมพ์จังซี่ก็บ่จักเนาะ เพราะว่าแม่พิมพ์ไปยามใดแม่พิมพ์จะโศกหมานก็ปกตินะถือเลขอย่างน้อยๆก็สองสามแสนค่ะ ถ้ากลับมามาฝันดีจังซี่ก็คือ โชคหมาน เพิ่นมาให้แล้วแม่พิมพ์ว่านะ คืนแรกก็บ่ฝันคืนที่สองนี่แจ้งเลย ค่ะจังใดก็ลองดูเนาะค่ะเนาะ ก็ไปอันเลยไปหานะแม่น้องอลินผู้จัดการอยู่ทุ่งมูบ ก็ดีใจร้ายนั่นละเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังให้แม่พิมพ์หลายอย่าง เดี๋ยวแม่พิมพ์สิอันเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ดอกเนาะมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกก็อยากฝากตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่าพอที่แม่พิมพ์อัน ห่างหายบ่อันนี้ทำ ช่องให้เบิ่งเลย ถึงแม้จะบ่มีผู้เบิ่งหลายแม่พิมพ์ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะก็ให้กำลังใจกันไปเด้อค่ะ อยากให้โชคมาน้ำกันเนาะค่ะเนาะเพราะที่ก็ไม่พิมพ์กันจังซี่ละ ถือบางเทื่อก็ถือหน่อยถือหลายบางเทื่อลงให้เบิ่งมันก็บ่ออกมันก็ไปออกข้างๆคันซื้อเลขเพราะที่ก็ไม่พิมพ์อย่าซื้ออย่าลืมซื้อข้างๆเนาะค่ะ ซื้อตัวข้างๆหกแปดก็ซื้อห้าแปดไว้นำนี่นะตัวเค็งๆเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะ ผู้ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะเพราะที่ไม่พิมพ์ในอย่างมีโชคมื้อนี้ไปขายของอยู่อัน บ้านกุจิกเนาะค่ะหัวสิบหก มิถุนาก็ขอให้โชคมาร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นยายพิมพ์นี่ใส่แว่นตา <laughs> บ่เห็นหุงหลายเฒ่าแห้งหลาย